สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ อยากจะให้ทุกคนมาดูข่าวนะคะ เกี่ยวกับการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ก็คือสารวัตรแจ๊นะคะ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันเนาะนะคะ เพราะว่าลงพื้นที่ไปกวาดล้างนั่นแหละค่ะว่า ชาวจีนที่ได้ฟรีวีซ่าเข้ามาแล้ว แต่ว่าไม่ได้มาในนามนักท่องเที่ยวนะคะ คือเข้ามาในนามนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าไม่ได้เที่ยวในประเทศไทย กลับมาแอบทำงานในประเทศไทยเหมือนคลิปที่แล้วที่ มายเลิฟเจเจ เล่าให้ฟังแล้วค่ะ แต่ในคลิปนี้อยากจะให้ทุกคนฟังเสียงของสารวัตรแจ๊นะคะ ที่พูดถึงกับ คน นักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ ที่เข้ามาแล้วไม่ได้มาในนามท่องเที่ยว แต่มาแอบทำงานนั่นแหละค่ะ ทั้งๆที่วีซ่าฟรีวีซ่ามาคือมาท่องเที่ยวนะคะ แต่ก็ไม่ท่องเที่ยวตามที่เข้ามานะคะ มาทำงานเก็บเงินกลับบ้านนั่นแหละค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเล่าข่าวเนาะ
เพราะว่าฟรีวีซ่าเพื่อให้มาเที่ยว
免签是让来泰国旅游的。
ไม่ได้ให้มาแย่งคนไทยทำกิน
是来让在泰国做工。
ประเทศไทยต้อนรับคนจีนเสมอ
泰国永远欢迎中国人，谢谢。
แต่อย่าทำนิสัยไม่ดี
但是不要做。
นี่แหละค่ะ ก็คือสารวัตรแจ๊ะเนาะ ก็ได้อบรมสั่งสอนนั่นแหละค่ะ เกี่ยวกับนะคะ สาวชาวจีนหรือว่าคนจีนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ถ้าเข้ามาในนามท่องเที่ยว มันก็ควรจะเป็นนามท่องเที่ยวใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นคนจีน คนลาว คนเขมร คนพม่า คนเวียดนาม คนที่ไหนก็แล้วแต่นั่นแหละค่ะ ถ้าฟรีวีซ่าแล้วเข้ามาก็ควรจะท่องเที่ยว เพราะว่ามาในนามนักท่องเที่ยว เพราะคุณไม่ได้จดทะเบียนเข้ามาในนาม เป็นแรงงานข้ามชาติใช่ไหมคะ พอเข้ามาในนามท่องเที่ยว มันก็ไม่สามารถที่จะทำงานในประเทศไทยได้อยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นในสังคมไทยเราปัจจุบันนี้ก็คือ เข้ามาแล้วฟรีวีซ่าแทนที่จะเที่ยว กลับหลบเลี่ยงแล้วแอบไปทำงานนะคะ เยอะแยะไปหมดนะคะ คือทำงานกอบโกยนะคะ แล้วก็ออกไปนั่นแหละค่ะ เห็นไหมถ้าฟรีวีซ่า2 เดือนก็สามารถทำงานได้ถึง2 เดือนนั่นแหละค่ะ พอหมดวีซ่ากลับไป ถ้ายังมีฟรีวีซ่าอยู่อีก กลับไปวัน2วัน หรือว่ากลับไปแค่ค้างคืนนึง เขาก็เดินกลับทางเข้ามาเที่ยวต่อได้อีกนะคะ เพราะว่าถือว่าออกประเทศนอกประเทศไปแล้ว1วันเนี่ย นะคะ ครบ2เดือนออกไปนอกประเทศ1วันแล้ว แล้วกลับเข้ามาใหม่ ถ้ายังมีฟรีวีซ่าอีก2เดือน เขาก็สามารถมาทำงานต่อได้อีก2เดือน เหมือนกับออกไปเพื่อยืนยันว่าตัวเองเข้ามาครบ2เดือนแล้วออกไป 1 คืน กลับเข้ามาใหม่ก็ได้อีก2 เดือน นี่แหละค่ะคือข้อเสียของฟรีวีซ่าที่ คนที่เข้ามาแล้วไม่มาท่องเที่ยวแต่กลับมาแอบทำงานเนี่ยนะคะมันจึงเป็นผลเสียในส่วนนี้เนาะทางที่ดีควรจะมี ไม่ต้องฟรีวีซ่าเพราะเข้ามาเขาก็ต้องเสียค่าวีซ่าเข้ามา มันเก็บเข้ารัฐได้โดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่การฟรีวีซ่ามันมีทั้งด้านดีและด้านเสีย ด้านดีคือคนนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยเยอะนะคะสายการบินก็ได้ นะคะ ธุรกิจก็ดีขึ้นว่างั้นเถอะนะคะเกี่ยวกับสายการบิน แต่พอเข้ามาในประเทศไทยแล้ว แทนที่จะจับจ่ายหรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยเนี่ยค่ะไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อให้เศรษฐกิจมันกระเตื้องขึ้น แต่ผลสุดท้ายก็คืออะไรคะไม่เป็นดังคิดไงคะเพราะฟรีวีซ่ามาแอบทำงาน แล้วก็ได้รายได้กับประเทศของตัวเองนั่นแหละค่ะนี่แหละค่ะคือผลเสียของฟรีวีซ่าเนาะมันมีทั้งด้านดีและก็ด้านลบนะคะมันก็อยู่ที่ว่าด้านดีของเราคืออะไร นะคะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเหลือเกินเต็มประเทศไทยนั่นแหละค่ะ นะคะเข้ามาเพราะว่ามันฟรีวีซ่าอยู่แล้ว ประเทศโน้นประเทศนี้ก็มาหมด แต่ข้อเสียคือ คนที่เข้ามาทำงาน ก็ไม่ได้เสียภาษีให้ประเทศไทย นะคะไม่ได้เสียภาษีแล้วก็บางคน ก็เห็นไหมคะที่ว่า ไปทำธุรกิจเป็นนอมินีหรือเข้ามานะคะ เป็น call center เข้ามาโอ้สารพัดรูปแบบที่จะมาหลอกลวงคนไทย นะคะหลอกลวงหรือ ฟอกเงินตามที่มีข่าวเยอะแยะให้เราเห็นนั่นแหละค่ะเนาะค่าความเสียหายมากมายที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทยช่วงที่เราเห็นเนี่ยภายในปี 67 เนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะคะข่าวฉ้อโกงรายวัน call center อะไรมากมายเหลือเกินนะคะไหนจะ ไทยโกงไทยกันเองยังไม่พอยังมาเจอต่างชาติที่เข้ามาแบบไม่ถูก แบบเขาเรียกอะไร ในนามนักท่องเที่ยวแต่กลับมาหลอกคนไทยนี่ก็มีเยอะนะคะเนี่ยก็อยากให้คนไทยเราเนาะระวังตัวในด้านนี้เนาะไม่ว่าใครจะชวนไปลงทุนแบบไหนนะคะ ถ้าอะไรที่มัน มองแล้วว่าผลประโยชน์ที่มันได้รับมันเวอร์เกินไปก็อย่าไปหลงเชื่อเราจะเสียเงินเปล่านะคะ ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาชักชวนนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่าบางทีคนแก่คนเฒ่าเราก็รู้เท่าไม่ถึงการกับ การที่จะโดนหลอกนั่นแหละค่ะเนาะคือไม่ค่อยได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนหลอกด้วยความที่เชื่อว่า เขามาทำธุรกิจเปิดธุรกิจในประเทศไทยแต่เราไม่รู้ว่าธุรกิจที่เขาเปิดนั้นมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า แต่พอรู้ว่าเขามีบริษัทนี้บริษัทนี้ก็หลงเชื่อแล้วก็ไปลงทุนกับเขานั่นแหละค่ะโดยที่ เขาจะปิดตัวหนีเมื่อไหร่ ก็ไม่รู้เลยใช่ไหมคะ คือด้วยความที่ว่าเขามีบริษัทในประเทศไทยคงไม่หลอกเรา เราก็ไปหลงเชื่อเขานั่นแหละค่ะ พอร่วมลงทุนเยอะๆ ความเสียหายมันเยอะ เขาปิดตัวหนี มันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้จดแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เขาจดในเห็นไหม นอมินี จดกันเอง แต่ไม่เข้าสู่ระบบของประเทศไทยนะคะ ก็ไม่ได้เสียภาษีให้ประเทศไทยนั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็น แบบผิดกฎหมายนะคะ มันก็เลยหลอกคนไทยเรา ได้ง่ายนั่นแหละค่ะ จะปิดตัวแล้วหนีไปเมื่อไหร่ก็ได้ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คนไทยเราต้องระวังเนาะ มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ โดยที่เรานะคะ ไม่ออกแรงไม่อันนี้หรอกค่ะ มันก็ต้องผ่านอุปสรรคมากมายแหละเนาะ กว่าเราจะได้มาในสิ่งที่อยากจะได้นั่นแหละค่ะเนาะ อะไรที่เรามองแล้วเห็นว่า มัน ให้ค่าตอบแทนสูงเกินความเป็นจริงนั่นแหละค่ะ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเราอาจจะถูกหลอกแหละค่ะเนาะ มิจฉาชีพมันเยอะเหลือเกินในปัจจุบันนะคะ สารพัดเลยนะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่ง นี้เราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ อาจจะทำได้แค่2คลิปวันนี้เนาะ ก็ ทำได้ไม่เยอะก็ฝากเป็นกำลังใจหน่อยแล้วกันเนาะนะคะ ก็เล่าข่าวสารไปเรื่อยๆนะคะ ทุกอย่างแหละค่ะ มายเลิฟเจ ก็เล่าไปเรื่อยๆตามที่เราไปติดตามข่าวนั่นแหละเนาะนะคะ ก็อยากมาเล่า ข่าวสารบ้านเมืองของเราเนี่ย ตอนนี้ไหนจะโอ๊ย รอบด้านเรานั่นแหละค่ะเนาะ ทั้ง ว้าแดงทั้งเขมรทั้งพม่านะคะ สารพัดที่จะลุมประเทศไทยเราเลยตอนนี้นั่นแหละค่ะ วุ่นวายเหลือเกินนะคะ ปัญหามากมายในประเทศไทยเราอยู่ที่คนไทยเรานั่นแหละค่ะ จะร่วมด้วยช่วยกันขจัดสิ่งนี้ทำให้ประเทศของเราขาวสะอาดนั่นแหละค่ะเนาะ ก็เหมือนที่ นะคะสคส.ของในหลวงรัชกาลที่9ที่ มายเลิฟเจ ลงให้ดูนั่นนะคะว่า ถ้าคนไทยเรา นะคะ สามัคคีมีพลัง ประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็จะอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็แข็งแกร่งนั่นแหละค่ะเนาะให้คนไทยเรา รู้รักสามัคคีนั่นแหละเนาะ มายเลิฟเจ ก็จำได้ไม่หมดนะคะก็ลองไปอ่านดูแล้วกันเนาะนะคะ อย่างเพื่อนบ้านเนี่ยกำลังมามีปัญหากับประเทศไทยถ้า คนไทยเราไม่ร่วมด้วยช่วยกันไม่ปกป้องประเทศของเราเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ประเทศของเราอ่อนแอลงเนาะแต่เมื่อไหร่ที่ประเทศของเราคนไทยของเราเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันนะคะยึดมั่น3สถาบันหลักร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยปกป้องผืนแผ่นดินไทย คนไทยเราประเทศไทยเราก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ